เมื่อคืนนะครับ ถ้าใครติดตามไลฟ์สดด้วย เลขธูปปู่คือแปดศูนย์ศูนย์ใช่ไหมอาจารย์แปลให้คือศูนย์สองตัวแปดศูนย์สองนะแค่ตัดเล่นตัวนั้นก็ได้แล้ว แล้วก็เลขวิ่งเราคือฟันที่สอง วันที่สองตัวสุดท้ายเลยสองศูนย์นะครับอืม สองเจ็ดก็อั้นเราไปได้ที่สองศูนย์นะครับคือรูดสองก็จบแล้วก็ศูนย์ปู่เอามาใส่กันได้เลยแล้วก็เจาะแตกนะครับเราไปดูนะ อ่าเมื่อคืนถ้าใครดูไลฟ์จนจบอาจารย์จะบอกว่าแปดศูนย์ศูนย์ของปู่นี่คือแปดศูนย์สองเพราะมันศูนย์สองตัวใช่ไหมแล้วทีนี้เลขเจาะเรานะครับอยู่ตรงนี้ ใครเนี่ยไม่ต้องรูดก็แตกนะถ้าเจาะหมดนะ เนี่ย เมืองเกิงเมืองเกิงเมืองเกิง นะครับ สองศูนย์ศูนย์สองเดี๋ยวต่อที่ฮานอยเลยเย็นนี้ แล้วฟันเราฟันสองเจ็ดนะ เนี่ยแต่วิ่งสองนะครับสองศูนย์นะ ออมสินตายนะวันนี้ อ่ะยินดีกับทุกคนด้วยเราไปดูเดี๋ยวแอดมินเขาทำภาพมาแล้ว เนี่ย นะรัฐบาลไทยเราดูครับ หนึ่งเก้าหกมาแต่ไหนเนี่ย อ่ะ ใครถูกบ้างครับฝากแชร์ด้วยนะใครเข้ามาใหม่ฝากแชร์คนละสองแชร์นะครับเดี๋ยวให้เลขวิ่งงวดหน้าไว้เลยละกันเนาะใครที่ดูไลฟ์ตอนนี้อาจารย์จะให้เลขวิ่งงวดหน้าไว้เลยนะครับ นะ อ่ะแล้วทีนี้ธูปปู่ใช่ไหมธูปปู่ที่เราขึ้นแปดศูนย์ศูนย์ใครได้ดูไลฟ์ใครได้ดูอาจารย์พูดบ้างอาจารย์บอกว่าแปดศูนย์ศูนย์นี่มันไม่ใช่แปดศูนย์ศูนย์นะมันเป็นแปดศูนย์สองจำได้ไหมใครได้ดูไลฟ์สดเต็มเต็มบางๆยี่สิบบาทสตางค์วันนี้ป้าปุ้ยครับ เนี่ยเวลาทำหวยนี่ต้องใช้ iPad นะ อ่ะผมเดี๋ยวผมทำหวยก่อนไปกทมดีกว่าเพราะว่าผมต้องไปแจก อ่ะนอยรูดสองลาวรูดหนึ่งนอยรูดสองลาวรูดหนึ่ง มา เดี๋ยวผมอ่าเนี่ย ที่ผมทำไว้นะดูดูดู ทำไมถึงวิ่งสองพี่ดู โอ้ยนี่เห็นไหมมันโยงมาเนี่ย สองเนี่ย เนี่ยศูนย์ นี่สี่เนี่ยเราจับเนี่ยมีนี่เจ็ดผมจับอย่างนี้ผมจับสองเจ็ดสองศูนย์สองสี่นะเห็นไหม เนี่ยสองอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยศูนย์อยู่ตรงเนี้ยสี่ตรงนี้เจ็ดอยู่ตรงนี้แต่ผมไปชอบเจ็ดไงเนี่ยอันนี้ดูกลับหัวนะสูตรเนี่ยกว่าจะบวกได้ดูนะไม่ใช่ว่าง่ายนะเลขเนี่ยการทำดูดูดู มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับดู มันไม่ใช่ว่าคำนวณง่ายนะการคำนวณหวย เมื่อคืนจุดธูปของอได้เก้าเก้าหกถูกไหมครับพี่พี่เกตพี่บูชาไปบอกควรธูปลอยขึ้นท่วมท่านปู่สิริชัดมากค่ะ นอยรูดศูนย์ครับ อย่าไปกดใช่นะมันเวลามันไลฟ์สดไปนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขอทำ งวดหน้าให้ว่าเราจะ เราวิ่งหกไปแล้ว เดี๋ยวผมจับคู่ให้แล้วกัน แป๊บหนึ่งครับขอเปิด อันยุไซล่ะ มามาเดี๋ยวทำให้สักชุดหนึ่ง สามนี่เขียนใน iPad เลยแป๊บหนึ่งครับ นะแป๊บหนึ่ง อ่ะเราดูไปพร้อมกันเลยว่าคิดสดๆกันเลยนะหวยไทยงวดหน้า แปดหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดเก้า สองหนึ่งสาม หกห้าสองอ่ะเดี๋ยวเราคิดสดๆกันเลยนะครับ เราคิดสดๆกันไปเลย วัส นิ้วเข่า
บ่ได้เอากล่องข้าวไป
อ่ะทีเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราบวกสดๆเลย
บ่
หลังครั้งที่สองหลังครั้งที่สองคือตัวนี้ก็คือหก
นอน
สองตัวก็คือสองบวกอันนี้หน้าครั้งที่สองนะครับตัวนี้ บวกหลังครั้งที่สองตัวนี้สองครั้ง บวกสองสองครั้ง อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ แมนค่ะบูชาปู่เวทจุดได้สองงวดแล้วงวดนี้ได้สี่หมื่นนะพี่เกต พิริยากุลแกบอกว่า แม่นพี่บูชาปู่เวทเนี่ยเนี่ยผมขอปักหมุดให้เลย เนี่ยแกบูชาปู่เวทจุดได้สองงวดแล้วงวดนี้ได้สี่หมื่นนะครับเนี่ยที่พี่แกบูชาไป เห็นไหม แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ สามบวกเก้าบวกเก้าบวกหกบวกหกบวกสองบวกสองบวกแปดห้า สองบวกหกบวกเก้าบวกเก้าบวกห้าหนึ่ง สองไอ สองบวกหกบวกเก้าบวกเก้าบวกห้าหนึ่ง สามบวกเก้าบวกบวกหกบวกหกบวกสองบวกสองบวกหก สาม เก้าบวกเก้าบวกหกบวกหกบวกสองบวกสองบวกหก สาม โอเค บูชาเท่าไหร่ปูเวศสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพิมพ์สนใจมาได้เลยอ่ะงวดหน้าเนี่ยเราจะเน้นหกห้าหกหนึ่งหกสามนะครับหกห้าหกหนึ่งหกสามนะครับ พิมพ์มาหน่อย หกห้าหกหนึ่งหกสามเน้นวิ่งหกรุ่นหกนะครับงวดหน้าจะเน้นหกห้าหกหนึ่งหกสามนะ ได้มาสามคู่นะครับ ได้มาสามคู่ เนี่ย หกห้าหกหนึ่งหกสาม นะครับงวดหน้านะงวดหน้านะไปหาลอตเตอรี่ได้เลยนะจ๊ะ ส่วนตัวอื่นๆเดี๋ยวอาจารย์คำนวณให้นะครับ เนาะเดี๋ยวอาจารย์คำนวณให้น้อยเนี่ยรูดสองไปเลย โอเค เดี๋ยวจะคิดให้ดูดูมันปวดหัวนิดนึงดูดูนี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมหกห้าหกหนึ่งหกสามเนี่ยเนี่ยในสีน้ำเงินเนี่ย เราไปเอาในห้องวีนะครับเนาะเดี๋ยวหน้าเพจเดี๋ยวลงให้ทุ่มสิบนาทีเดี๋ยวลงให้ อ่าชุดปูเวศบูชาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับพิมพ์คำว่าสนใจและแอดไลน์มานะครับสี่เก้าเก้าเด้อสี่เก้าเก้านะครับเข้ามาบูชาได้เลยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมธูปให้สองแท่งนะครับ แล้วก็จะได้เข้าห้อง วี พี ด้วยนะครับทุนน้อยบูชาธูปปู่ชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้นะครับน้ำปลาร้าสามขวดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับลังหนึ่งสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับเนาะอันนี้ก็ได้เข้าห้อง V